ใครร้องเสียงดังๆเมื่อกี้ ออดปลาเหรอ ออดปลาร้องเหรอ ออดปลาเป็นคนร้องเหรอ ฮะ ออดปลา ออดปลา อ๋อ ตัวใหม่ ตัวใหม่ร้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนี้เหลือหกแล้ว ตัวที่เจ็ดย้ายไปอยู่นู่น ตัวที่เจ็ด แปด เก้า สิบ หายไปสามตัว ไปแล้ว ไปสู่เจ้าของใหม่แล้วสามตัว ดูออดปลาสิ นั่นนะ ออดปลาเขาชอบนอนอยู่ที่เย็นๆ <laughs> แต่เขาไม่โวยวายนะ มาอยู่กับแฟนเขาแล้วไม่โวยวาย ไม่โวยวายเลย อ๋อ ตัวนี้จำได้ มาจากฝั่งนู้น แยกมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่าต้องมีคนจองอีกแน่เลย ออดปลาไปทักทายเพื่อน โอ้ ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีก ออดปลา ทำไมกินเก่งจังเลย ตัวใหญ่กว่าเพื่อนอีก ดูมันร้อน ดูมันร้อน มันจะไปอยู่ในที่เย็นๆ ออกมา ออกมา มาทำอะไรที่นี่ ไม่กลับบ้านแล้วเหรอ ฮะ ไม่กลับบ้านแล้วเหรอ ออดมา ออดมา อ่ะนวดนวดนวด นวด เร็ว นวดขาให้หน่อยเร็ว ออดมา นวดขาให้หน่อยเร็ว <laughs> นอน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 ออดปลา ออดปลา นอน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  ลืมคำสั่งหมดเลย ไม่อยู่ไม่อยู่ที่ตัวเองอ่ะ ไม่ทำคำสั่งอะไรเลยออดปลาเอ้ย ออดปลาเอ้ย อัปเดตล่าสุดนะครับ เหลือตามนี้นะ น่าจะมีคนเจ้าของที่เขาจองไว้มาเอาไปเลี้ยงแล้ว นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสรุปอีกว่าเหลือเท่าไหร่ แน่ ล่าสุด ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู มะไฟนะครับ มะไฟ นี่ มันก็จะอยู่ในป่าลึกหน่อย ไปดูว่า พร้อมรับประทานหรือยังนะครับ เดือนนี้เดือนเมษา วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ สงสัยจะไม่ใช่เดือนเมษา <laughs> ที่มันจะสุกน่าจะเป็นเดือนพฤษภา โอ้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 มีสีเหลืองแล้วครับ ผู้ชมครับมีเริ่มมีสีเหลืองแล้วเนี่ยๆเห็นไหม เริ่มมีสีสัน สีเหลืองให้เห็นแล้ว โอ้ยเหม็นขี้หมู หมูอีกคอกหนึ่ง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ มาอัปเดตหมูแล้วก็ อัปเดตมะไฟให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ อืม เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วมะไฟ มะไฟมะไฟมะไฟ มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮฮิว สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับบาย